ขอคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ เนื่องจากว่าน้อง มีความรู้สึกที่ไม่ไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยแล้วก็จะมีการขอนะครับ ห้ามมีมีหลาย ๆ ข้อที่จะขอไว้นะครับ ข้ออื่นอาจจะพูดไม่ได้แต่จะพูดให้คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ก็หนึ่งคือห้ามไม่ให้มีการเข้าใกล้นะครับในในในลักษณะที่จะเข้ามาคุกคามนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ ห้ามข่มขู่คุกคามนะครับทำให้เกิดความกลัวด่าทอนะครับห้ามโพสต์ประจานและใช้และใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือว่าจะทางทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะห้ามให้ ให้มีคำสั่งนะไม่ให้ไม่ให้ เขาจ้างนะฮะบุคคลใดติดตามดูพฤติกรรมต่างๆ อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าคนคนที่มาติดตามเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่ทางมีมีการจ้างมานะครับนะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายครับ ก็อยากจะให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวชฮะ อยากอยากจะคือ น้องเองมีความรักในบุพการีนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะอะไรแต่ว่าคิดว่า คุณแม่อาจจะป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองอย่างอื่นก็ลองสัมภาษณ์น้องดู
คืออ่าที่ที่ข่าวออกมาที่ไอจีพ่อมามามาด่าใช่ไหมครับ คืออยากอยากจะชี้แจงว่าคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับอันนี้คุณพ่อไม่ได้มาโพสต์อะไรเลยครับ
มีมีมีการใช้ account ของคุณพ่อ
ใช่เขานี่คือคุณพ่อไม่ได้ใช้เลยครับเออ
ก็คือคุณแม่เป็นคนโพสต์
ครับครับ
ส่วนตัวกับคุณพ่อก็ยังคุยกันโอเค
คุยกันโอเคปกติครับ
แล้วก่อนหน้านี้ที่สองวันสามสองวันที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ออกมาจากตรงตรงที่บ้านเพราะว่าถูกยังไง
อย่างวันวันอาทิตย์นะครับ
อัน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 นี้อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรมากครับตอนนี้ครับ
คือเพิ่งออกมาวันนี้
ใช่ครับใช่
น้องเต๋อครับที่เหตุผลที่วันนี้มาให้ศาลคุ้มครองตัวเรานี่คือความรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านเราไม่ปลอดภัยหรือ
ใช่ครับใช่ครับ
คือไม่ปลอดภัยในแง่ไหนครับคุณแม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายเราหรือเปล่า
อันนี้คือก็ไม่ปฏิเสธครับคือใช่
กับถาม
อันนี้ตัดสินใจนานตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะมาครับ
คือ มันก็เป็นอะไรที่ผมอยากทำอยู่แล้วเพราะว่า ผมไปอยู่ในนั้นอ่ะผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยแต่ว่าผมก็อยากจะ อยากจะหาวิธีที่ออกมาได้ยังไงที่ออกมาได้จริงๆอะไรแบบเนี้ยคือ ไม่รู้ว่ามันมันมันรู้สึกหนักใจครับ
จริงๆเสือได้มีการคุยปัญหาในครอบครัวกันเองด้วยก่อนไหมครับ
คุยครับเรื่องปัญหาครอบครัวนี่ผมก็คุยคุยด้วยคุยไปแต่ว่าคือ มันก็ รู้สึกว่ามันไม่ซอฟต์ลงไม่เบาลง อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันคุยกันยากมันคุยกันยากจริงๆแล้วก็ คือคุยกันเท่าไหร่มันก็มีมีไฟเข้ามาตลอดอะไรแบบเนี้ยผมก็ รู้สึกว่าเรามองไม่ตรงกัน ซึ่ง ผมคิดว่าการที่ครอบครัวมองไม่ตรงกันน่ะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องไม่ต้องการที่ต้องมองตรงกันตลอดใช่ไหมครับ แต่เราควรที่จะคุยกันได้เราควรที่จะ คุยคุยด้วยกันได้จริงๆคุยคุยด้วยกันด้วยเหตุผลด้วยอะไรทุกอย่างแต่ว่าคือ
คือควรจะมีความอบอุ่น
พอ ใช่พอพอแต่พอพอเรามีปัญหากันที่บ้าน อ่าเข้าใจอะไรไม่ตรงกันอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่หนักใจ ทางผมมากทางครอบครัวมากแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่มากจริงผมก็เลย รู้สึกแบบนี้ครับ
ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของเสือกับน้องกวางนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่เขาจะทำแบบนั้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะสงสารเขา เพราะสุดท้ายมาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นที่ตัวเขาอะค่ะ เขาควรที่จะให้เกียรติน้องแล้วก็เสือให้มากกว่านี้ด้วย
อืมเห็นดีมยืนยันว่าที่เมื่อวานที่เราโพสต์ ไอ จี story ว่าเราไม่ได้เอาไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เขาแอบอ้างว่าเราเป็นคน
อ่าของของเขาหนูไม่ไม่ไม่เคยไปยุ่งแล้วก็ไม่ไม่รู้ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะถ้าเขาบอกว่าถ้าหนูขโมยจริงก็งัดหลักฐานขึ้นมาโชว์เลย ค่ะ
อืม เราเห็นว่ามีไปคุกคามแบบว่าที่บ้านเราด้วย
อันนี้ขอให้อยู่ในเรื่องชั้นของศาลแล้วกันนะคะ
อืม
ขอไม่พูดดีกว่า
ตอนนี้ทางครอบครัวเราว่ายังไงหนัก
ก็ช่วงแรกก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะที่ที่มากล่าวหานะคะ เพราะว่าทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่เขาพูดอะค่ะ
มันมันมันมีคำพูดที่หยาบๆเยอะ
อ่า
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางในที่ดีมเน้นกับบอกว่าดีมจะดำเนินคดีด้วย
ค่ะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็ดำเนินคดีแน่นอนค่ะ แต่ขอให้อยู่ในเรื่องของศาลแล้วกันค่ะ
อืม อืม ที่จริงดีมสามารถบอกไหมว่าชนวนเหตุที่มันทำให้เกิดการประทุครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้ขอยังไม่พูดดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม อืม เราได้ปรึกษาเสือยังไงหรือเสือให้คำแนะนำยังไงบ้าง
ก็คุยกันตลอดค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ ก็เขาก็ให้กำลังใจดีอะค่ะ
ก็ เราแค่ อยากจะออกมามีชีวิตของกวางอะค่ะแค่นั้นเลยจริงๆ
อืม
แล้วมัน รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอะค่ะ
อืม จริงๆเราได้คุยกับพี่เสือตลอดเลย
ก็คุยตลอดเลยค่ะ
เราพี่เสือให้คำปรึกษายังไงบ้างหรือเราขอคำปรึกษาเขายังไงบ้าง
อ๋อก็เหมือนกับว่าควรหาที่อยู่ยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คุยให้กำลังใจกันเป็นพี่น้องกัน
อืมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ากวางไม่อยาก อยากจะออกจากบ้านนี้ไปอยู่ คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวพอ
ก็ เดี๋ยวอันนี้ขอยัง
เดี๋ยวม
ไม่พูด
ี
อ่าอ่า
มันมันมันอยู่ในลูก
ก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจค่ะ ทุกคนให้กำลังใจกันดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
อืม แล้ววันนี้เสือใช้เราออกมาแล้วเราคือเราจะไม่กลับไปอีกแล้ว
ผมอ่ะมันมันก็เป็นบ้านของผมเป็นบ้านของครอบครัวผมไม่ได้อยากจะทิ้งบ้านไม่อยากทิ้งครอบครัวเลยจริงๆ ผมแค่อยากจะมีความรู้สึกที่ปลอดภัยอยากจะ มี อยากจะสบายใจกับน้องด้วยเพราะว่า ตอนเนี้ยอยู่ที่นั่นผมรู้สึกว่ามันมันมันอึดอัดจริงๆมัน มันมันมันหนักใจครับเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งผมยังไม่ได้อยากพูดอะไรมากนะครับแต่ว่าคือ
อืม อืม
เอ่อผมอ่ะไม่ไม่ได้อยากทิ้งครอบครัวไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากเอ่อไม่ได้อยากทิ้งบ้านเลย
อืม
เพราะว่าผมก็โตมาที่นั่นก็อยู่กับคนที่นั่นก็มีความสุขกันอะไรที่นั่นมีความจำอะไรกันที่นั่นใช่ไหมครับ และคือ ถ้าทุกอย่างมัน มัน โอเคขึ้นจริงๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้นานเท่าไหร่นะผมก็ อยากกลับไปอยู่อยากจะไป อยากกลับไปอยู่อยากกลับไปเจอครอบครัวครับ
ก็คือเสือยืนยันว่าเสือไม่ได้ทิ้งแต่เสือแค่เป็นห่วงที่คุณแม่ห่วงใน
เสือ
สภาพจิตใจชอบเอ้ยสภาพนี่เขาแบบ
เสือเป็นห่วงเรื่องเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องเรื่องเอ่อความปลอดภัยของทุกคนครับความปลอดภัยครับอันเนี้ยเป็นอะไรที่เสือเป็นห่วงมากผมก็เลย ออกมา อะไรนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ก็แค่นี้ครับ
ขอนิดนึงแล้วกันเออถ้าเกิดการถ้าน้องดีไปแจ้งความอย่างเงี้ยแล้วสถานการณ์มันทำให้มันมากขึ้นหรือบานปลายไปหรือเปล่าหรือจะแย่ลง
ดูแย่ลงไปไหมครับ
มันคนละส่วนกัน
กว่าเดิม
อัน
คนละส่วนนะ
ค่ะ
ครับ
จะจะจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับคิดว่าจะต้องมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ย ก็จะดีกว่า
แสดงว่าน้องดีมก็จะดำเนินคดีในการที่เขาโพสต์หมิ่นประมาทเรา
ใช่ค่ะ
ในส่วนของน้องดีมดำเนินคดีอยู่แล้วครับ
ส่วนเป็นข้อข้อเมื่อกี้นี้คือจะมีคำสั่งศาลให้ให้ให้คุณแม่ปฏิบัติตามเมื่อไหร่ยังไงครับคุ้มครองเมื่อไหร่
คุ้มครองเมื่อไหร่อะครับผม
ขอเวลาสองวัน
อ๋อ
ต้องต้อง
เรา
มากครับ
ขอบคุณ